สวัสดีค่ะ Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะ ทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของซีนะคะ ก็วันนี้เรามาเล่น Pick a Deck กันในฉบับที่แบบไม่ยาวมาก เช่นเคยนะคะ ถ้าไม่ยาวมากก็จะมีประมาณสอง deck ประมาณนี้นะคะ topic ก็จะเป็นแนวแบบติดทรงแบบไม่ใช่แบบกุ๊กกิ๊กหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นติดทรงแบบดราม่าหน่อยๆ หรือว่าแบบติดทรงแบบโอ้ยควรจะ move on หรือว่าแบบเจ็บๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยจุกๆ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ในวันนี้นะคะ topic ก็คือเขาจะเลือกใครระหว่างเรากับคนคนนั้น คนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็ตามเราก็ลองเปลี่ยนสรรพนามกันเอาเองนะคะ เขาจะเลือกใครระหว่างตัวเรากับคนคนนั้นเนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกไงกับเราและเขารู้สึกไงกับผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันใน topic นี้นะคะ เป็น topic ที่ปกติซีจะไม่ค่อยทำ topic ดราม่าเนาะแต่ว่าซีรู้สึกว่าช่องซีมันขาดความดราม่าขาดความขมนะคะ ก็ต้องแบบเพิ่มความขมลงไปนิดนึง แล้วก็เมื่อวานจากคลิปเมื่อวานก็คือที่ซีทำเล็บมาใหม่ใช่ไหมจ๊ะล่าสุดจ้าข้างมือข้างซ้ายคือเหลือนิ้วเดียว เหลือนิ้วเดียว <laughs> และข้างนี้คือเหลือเหลือนี่สี่นิ้วหายไปนิ้วนึงน่าเกลียดมากกว่าจะทำเสร็จแล้วคือหลุดเร็วมากเพราะอะไรเสลอไปล้างรถจ้าฉันเองฉันนะสิฉันนะสิ <laughs> โอเคทุกคนแล้วก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่าน general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดูส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะแล้วก็ Instagram ตรงนี้นะจ๊ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเอ้ยข้อที่หนึ่งอ่ะกองที่หนึ่งกันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะอ่าเป็นกองซอมบี้ทาโร่นะคะกองนี้นะก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะติดต่อทาง Instagram ก็ได้นะคะ Instagram อยู่ตรงนี้นะก็นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะโอเค topic ในวันนี้คือเขาจะเลือกใครระหว่างเรากับคนคนนั้นนะคะเปลี่ยนสรรพนามกันเองนะคะผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็ตามก็เปลี่ยนสรรพนามกันเราเองนะคะโอเคก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาหรือราศีอะไรบ้างเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะห้าใบเช่นเคยค่ะราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์ธาตุไฟราศีสิงห์ราศีมังกรนะคะธาตุดินนะคะราศีกรกฎธาตุน้ำเมถุนธาตุลมพฤษภพฤษภธาตุดินนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลขสองสี่เอ้ยสองสามสี่ห้าสิบนะคะสองสามสี่ห้าสิบนะโอเคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นของเราเขารู้สึกไงกับเรานะคะเขารู้สึกยังไงกับเรานะตอนนี้ตั้งแต่เป็น Timeless นะคะกลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะเขารู้สึกไงกับเรานะคะใครฟังซีไม่ทันสามารถกดสามจุดด้านบนแล้วก็ลด speed ลงมาได้ส่วนใครที่แบบฟังทันก็ฟังปกตินะคะใครที่ว่าช้าอยู่ก็เพิ่มความเร็วได้นะ โอเคมาดูกันนะคะว่าเขา รู้สึกไงกับเรา แล้วค่อยดูว่าเขารู้สึกไงกับผู้หญิงคนนั้นนะคะเขารู้สึกไงกับเรา ซีจะเปิดมาสองฝั่งนะคะนี่ฝั่งเรานี่ฝั่งผู้หญิงคนนั้นนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นนะอ่าโอเคเขารู้สึกไงกับเราคะขอสามใบเขารู้สึกไงกับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคะ หนึ่ง สอง สามอ่ะและผู้และคนคนนั้นของเราเขารู้สึกยังไงกับคนคนนั้นนะเขารู้สึกยังไงกับคนคนนั้นผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นนะคะหนึ่ง สอง สามโอเคเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เราได้เป็น Seven of Cups นะคะ Seven of Cups The Empress นะคะโอ้ The Empress มาก็จบจ้า Two of Hazard นะคะหรือว่า Two of Pentacles นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเขารู้สึกไงกับ คนคนนั้นนะคะ The Wheel of Fortune Queen of Wands Ace of Cups โอเค เขารู้สึกไงกับเรานะคะจากหน้าไพ่ก็คือถามว่าเขารู้สึกไงกับเราเขารักเรานะคะคนคนนี้ซีบอกได้เลยเขารักเราได้เป็นไพ่ The Empress ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีมากในส่วนของการความรักก็คือดีมากๆถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเฉยใส่เราหรือว่าแบบทำเหมือนว่าเราเป็นตัวเลือกหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็รักเรามากรักเราที่สุดนะคะ ที่เขามีอีกคนนึงถามว่าเขารู้สึกไงคนนี้เขาก็มีความรู้สึกชอบคนคนนี้มีความรู้สึกว่าคนนี้ก็ดูดีก็เขาก็ชอบเขาก็รู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังไม่ได้เทียบเขายังไม่ได้เทียบเท่าความรู้สึกความรู้สึกเขาที่มีต่อคนคนนี้ยังไม่เท่าที่เขามีให้กับเรานะคะซีบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเฉยกับเราแค่ไหนแต่เขาก็รักเราที่สุดนะคะเราเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่เป็น number one ในใจเขาที่สุดคนคนนี้ก็แค่ชอบก็แค่รู้สึกดีๆด้วยแล้วก็คือไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันแบบมันจะแบบมันจะหยุดไปตอนไหนนะคะก็คือแบบก็คือตอนนี้ก็คือคงความชอบอยู่แต่ก็ไม่ถึงขั้นรักแต่ของเราคือเขารักเราเลยจนแบบบางทีมันเลยทำให้กลายเป็นความไม่หวือหวานะคะโอเคประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเลือกใคร เขาสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกใครคะคนของเรา คนที่เราทำถึงเนี่ยเขาจะเลือกใครนะคะ เขาจะเลือกใคร เลือกเราไหม The Wheel of Fortune เขาจะเลือกเราไหม The Wheel of Fortune Nine of Wands Nine of Wands แป๊บนึงนะคะยุงกัดซีซีคันหมดแล้วเนี่ย เขาจะเลือกเราไหม Three of Swords แล้วเขาจะเลือกคนนั้นไหม Page of Swords Page of Swords The Magician Six of Swords โอเคถามว่าเขาจะเลือกเราไหมหรือว่า เขาเลือกเราไหม แล้วเขาเลือกอันนี้คือกองของเราอันนี้คือกองของเรานะคะข้างบน The Wheel of Fortune Nine of Wands Three of Swords ถึงแม้ว่ากับความสัมพันธ์กับเรามันจะดู toxic แค่ไหนมันจะดูแบบ ใช้ความพยายามหรือว่ามีความแบบกังวลหรืออะไรอย่างนี้แค่ไหนอะ แต่อันนี้คือไพ่ที่เขากับคนคนนั้นมาเป็น The Magician ขึ้นมา Page of Swords ขึ้นมา Six of Swords ขึ้นมาคนคนนี้ก็แค่ที่พักไม่ใช่ที่รักนะคะ อ่าคนคนนั้นของเราอะเขารู้สึกแค่คนนี้เป็นแค่ที่พักแต่เขาไม่ใช่ที่รักนะคะให้เป็นแค่ที่สองเท่านั้นเขาไม่เลือกเขาไม่มีทางเลือกคนคนนี้เป็นที่หนึ่งแน่นอนยังไงเขาก็เลือกเราเป็นที่หนึ่งนะคะเราเป็นที่หนึ่งอยู่ดีไม่ว่ายังไงเขาก็เลือกเราเป็นที่หนึ่งอยู่ดีเขาเจ็บทุกครั้งที่ทำให้เราเสียใจเขาเสียใจทุกครั้งที่ทำให้เราเสียใจเขาอยากขอโทษเราที่ทำให้เราเสียใจนะคะแต่กับคนคนนี้เขาให้เป็นได้แค่ที่สองจริงเป็นได้แค่ที่พักเป็นได้แค่สำรองไม่ใช่สำคัญนะคะโอเค แหงเนาะ แรงเนาะคลิปนี้ซีปกติซีไม่ค่อย dark เท่าไหร่เนาะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามจบคลิปดูดวงของซีได้เลยนะคะสวัสดีนะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะส่วนที่เลือกไพ่กองที่สองกองสุดท้ายแล้วนะคะกองที่สองนะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะก็ก่อนดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจบคลิปดูดวงซีได้เลยหรือทาง Instagram นะคะอันนี้ไลน์แล้วก็นี่ Instagram นะคะก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็การอ่านซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ที่มันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ โอเค topic ในวันนี้ก็คือเขาจะเลือกใครระหว่างเรากับคนคนนั้นไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้เราเปลี่ยนสรรพนามเราเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเลือกใครระหว่างเรากับคนคนนั้นแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้าง เราหรือเขาคนนั้นเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะห้าใบ คนคนนั้นของเรากับเราอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันนะห้าใบมีนนะคะมีน แล้วก็มีนธาตุน้ำนะคะแล้วก็ธาตุน้ำก็จะมี มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษนะคะธาตุไฟ กันธาตุดิน สิงห์ธาตุไฟนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะ อาจจะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะคะเลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขสิบสองและยี่สิบสี่นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกไงกับเราและเขารู้สึกไงกับคนคนนั้นนะคะ โอ้ อะ มาดูกันนะคะไพ่ที่ใช้ไพ่ใช้เป็นสำหรับนี้นะ โอเค มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกไงกับเรา และเขารู้สึกไงกับคนคนนี้หมายถึงว่าเขารู้สึกไงกับเราก่อน แล้วเขารู้สึกไงกับผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่คุณกองที่สองถามถึงเขารู้สึกไงคนที่เลือกไพ่กองที่สองคะ Two of Pentacles นะคะ Two of Pentacles นะคะ The Devil Two of Pentacles The Devil นะคะ Two of Pentacles The Devil Eight of Swords นะคะ โอเค แล้วเขารู้ แล้วคนของเรา คนที่เราถามถึงนะคะ เขารู้สึกไงกับคนคนนั้น คนที่เป็นประเด็นอีกคนหนึ่ง เขารู้สึกไงกับคนคนนั้น เด็กถือถ้วยนะคะ Princess of Cup Princess of Cup แล้วก็ได้เป็น Queen of Cup นะคะ Six of Cup โอเค ถามว่าเขารู้สึกไงกับคนคนนั้นใช่ไหมคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาซีมองว่า เอา เอา เอาตัวเขาก่อน คนนั้นก่อนนะ เขาซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาชอบ เขาชอบ เขารู้สึกดีๆกับคนคนนี้นะคะ บางทีแล้วคนคนนี้เขาอาจจะรู้สึก อาจจะรู้จักกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นมาก่อน มาสักพักแล้ว อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ เขายังมีความรู้สึกชอบ ความรู้สึกแบบดีๆ อะไรหลงเหลืออยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบความรู้สึกเด็กๆ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่แบบจริงจังอะ มันเป็นแค่ความรู้สึกชอบ แต่ว่าไม่ได้จริงจังขนาดนั้น ไม่ได้มีความจริงจังขึ้นมาในหน้าไพ่เลยนะคะ ส่วนตัวเราเขารู้สึกแบบ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเฉยๆ ดูนิ่งๆกับเรานะคะ แต่เขาก็มีความหลงเสน่ห์เรามากๆ เขาค่อนข้างที่จะหลง แล้วก็ผูกพันกับเรามากๆนะคะ เขารู้สึกผูกพัน รักเรามากๆ บางทีเรากับเขาความสัมพันธ์อาจจะมีกันมาแบบนานแล้วหรืออะไรเงี้ย มันเปลี่ยนจากความหวานสมัยก่อน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนกลายเป็น มันเปลี่ยนกลายเป็นความแบบ ไม่หวือหวา ไม่หวือหวา คุยกันน้อยลงอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังมีความผูกพันกับเรามากๆ รู้สึก เขาจริงๆแล้วเขาก็ชอบเรามากๆ หลงเสน่ห์ คลั่งรักเรามากๆเลยนะคะ คนคนนี้ แล้วมันมีความจริงจังด้วย ในกองเนี้ย ในกองที่หนึ่งอ่ะ เขามีความจริงจังด้วย แต่ในกองเนี้ยมันยังไม่มีความจริงจังขึ้นมา มันเป็นเหมือนเป็นความรู้สึกชอบแบบชอบแบบเด็กๆ ชอบแบบชอบเฉยๆ แต่ไม่ได้แบบชอบที่แบบจะพัฒนาจริงจังอะไรเงี้ย เป็นแค่ เป็นแค่ความชอบที่ยังคงค้างอยู่อะไรประมาณนี้เฉยๆนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเลือกใคร เลือกเราไหม หรือว่าเลือกคนคนนั้น โอเค เขาจะเลือกใครคะ เขาจะเลือกเราไหม ขอดูหน่อย เขาจะเลือกเราไหมคะ ขอไพ่ใบที่หนึ่ง เขาจะเลือกเราไหม โอ้ เยอะเกิน เขาจะเลือกเราไหมคะ Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญ เหรียญ Ten of Pentacles นะคะ ไม่ต้องสืบ Nine of Pentacles นะคะ ไพ่แห่งความจริงจัง ไพ่แห่งการงอกเงยเนาะ อ่ะ และเขาจะเลือกคนนั้นไหม และเขาจะเลือกคนนั้นไหม King of Cup King of Cup Five of Five of Pentacles นะคะห้าเหรียญ Nine of Wands เห็นไหมมันชัดเจนไหมคะกองที่สอง ถามว่าเขาจะเลือกใครหน้าไพ่มันขึ้นอยู่ทนโทษนะคะว่าเขาจะเลือกเราเขาเลือกเราแน่ๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาก็จริงจังกับเรามาก่อนอยู่แล้วเขาจริงจังกับเราเขาผูกพันกับเรามากๆเขาก็รักเรามากๆอยู่แล้วอะนะคะสุดท้ายแล้วยังไงไม่ว่าจะมีคนที่สอง สาม สี่ ห้า หกขึ้นมายังไงเราก็ยังเป็น the best ของเขาอยู่ดีเราก็ยังเป็น the best คนที่เขารักที่สุดจริงจังด้วยที่สุดอยู่ดีสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกเรานะคะยังไงเขาก็จะเลือกเราอยู่ดีไม่ว่าเรากับเขาทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่ไหนคือสุดท้ายแล้วคือเขาก็จะเลือกเราแต่กับคนคนเนี้ยก็คืออย่างที่บอกไปมันเป็นแค่ความรู้สึกแบบชั่วครั้งชั่วคราวเป็นความแค่ความชอบแต่ก็ไม่ได้จริงจังถึงจนถึงไพ่แบบถามว่าเขาจะชอบจะจริงจังมาไม่ใช่จริงจังไหมจะเลือกไหมก็ยังไม่มีความจริงจังขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นมันเหมือนอารมณ์เป็นชั่ววูบเฉยๆขึ้นมาทดแทนอะไรบางอย่างเฉยๆสุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็จะผิดหวังก็จะตกรอบไปนะคะสุดท้ายเขาก็จะเลือกเรานะคะประมาณนี้นะสวัสดีเลือกไพ่กองที่สองนะคะโอ้ย dark มากเลย <laughs> วันนี้ซีดูไพ่ dark มากนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ